โจ๊กกะจี้ ตอนซาหวันเบี่ยง นักการเมืองโคตรโกงรายหนึ่ง บังเอิญเสียชีวิตไปพร้อมๆกับชายใจบุญ เทวทูตจึงนำตัวคนทั้งสองขึ้นสวรรค์พร้อมกัน แต่ก่อนจะผ่านประตูสวรรค์เข้าไป ก็มีเทวดาองค์หนึ่งมาขวางทาง เพื่อตรวจสอบว่าวิญญาณดวงใด สมควรได้ผ่านประตูสวรรค์เข้าไป
ที่นี่เราให้โอกาสเท่าเทียมกัน ใครตอบคำถามได้ถูกต้องก็ผ่าน ใครตอบผิดก็ต้องลงนรกไป คนไหนเคยทำดีมา ก็ได้คำถามสั้นๆ ใครทำชั่วมากก็เจอคำถามยาวๆ แล้วแต่บุญแต่กรรมที่เคยทำมานั่นแหละ เอาละ ใครจะขอตอบก่อน
เทวดาถาม นักการเมืองแอบยิ้มในใจ อย่างนี้ก็สบายละสิ คำถามจะสั้นจะยาวก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่หว่า แล้วก็ชี้ไปที่ชายใจบุญ
ผมขอยอมเสียสละ ให้โจนี่ตอบก่อนเลยครับ โอเค
เทวดาหันมาทางชายใจบุญ ก่อนถามขึ้นว่า
เอาไหนตอบมาสิ ว่า6คูณ5เป็นเท่าไหร่
30 ครับ ชายใจบุญตอบ ก่อนที่เทวดาจะให้เขาผ่านประตูสวรรค์เข้าไป
เอาละ ทีนี้ก็ถึงตาเจ้าแล้ว
เทวดาหันมายิ้มให้นักการเมือง
5คูณ7บวก18คูณ35ลบ22หาร3บวก226คูณ9,842,031 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท่าไหร่